สวัสดีครับ
เนี่ยมันเป็นอะไร
วันนี้รายการผมล็อกซ่านะครับ ก็จะมาเล่นเชแท็กนะครับ ก็คือว่าเชแท็ก เอ็ม หนึ่ง สองร้อยแปด นะครับ เป็นเชแท็กเดียวของไกน่านะครับ นี่ครับ ตัวละครก็ขอแนะนำเป็นเลือดร้อยสามสองเลือดร้อยยี่สิบนะครับ แต่ไอเทมก็ต้องมีสับไวหรือลูกกระสุนไว อะไรพวกนี้ครับต้องมีครบครับมีครบตามสูตรนะครับ งั้น เราไปดูที่ฉายากันเลยครับ โอ้ฉายาฉายาฉายา อืมฉายา เนี่ยครับ <coughs> แล้วใครอยากชุดเพชรสองเพชรอย่างเงี้ย แนะนำให้ใส่ฉายาอันนี้ครับ
เขาฟัง
อันนี้เลยครับ อันนี้ใส่ให้ใส่อันนี้ครับ
เขาฟังขึ้นอะไรขึ้นวันที่นะ
ถ้าอันนี้นะครับ
อืม
แม่คนใครที่มีเหลือพวกชุดดอกก็ใส่อันนี้เลยครับ
ไม่ คนที่อะไรเลย
มันจะได้ยิงก็ตายทีเดียวเลยไม่ต้องไม่ต้องฟื้นขึ้นมายิงอีกเลยครับ
ไม่ ทำไมคุณจะออกมาให้แม่
ติดเฉียดก็ตายแล้วครับปืนนี้
เห็นว่าไอ้อุ้ยเป็นเขามันเป็นนี่แหละแม่หัวแล้ว
แต่คุณต้องใส่อันนี้ไปเลยครับ คุณอย่าไปใส่อันนี้นะครับ มันจะไม่ช่วยอะไรครับเพื่อให้เรื่องให้ลูกกระสุนเร็วนะครับ
อะไรวะ นี่อ่ะนี่ไหน
แต่ผมไม่มีครับผมก็เลยใส่อันนี้แค่ช่องเดียวนะครับ
ร้อยหนึ่งสี่
แล้วส่วนที่เหลือผมก็ใส่นะอันนี้นะครับ
ไม่ลง
หน้ากากก็เล่น
ปล่อยไหม
เป็นอะไรก็ได้ครับ เล่นอะไรก็ได้ ผมเล่นหน้ากากนี้ครับ เพราะว่ามันมีอยู่ครับ อันนี้เราก็ ไปเทสไก่ครับ อันนี้เราก็มาอยู่ในห้อง ที่เรียกแคมป์ใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจครับ นี่ครับเราจะมายิงไก่นะครับ ก็เป็นเพื่อนผมเองครับ เป็นไก่ให้ยิงเลยครับ ก็เล่นประมาณสักผมว่า โปรแกรมที่ผมอัดนี่มันอัดไม่เกินสิบนาทีมั้งครับ ตอนนี้ผมตั้งมาสามสิบแต่มันอัดไม่เกินสิบครับ เห็นหัวไหมครับ ทุกคนเห็นหัวเหมือนที่ผมเห็นนะครับ
ไม่เห็นครับ
ถ้าเห็นแล้ว อืม นี่ครับ ดูครับ ดูไก่ครับ เขาจะทำยังไงครับ เอาหายไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ มันเป็นไก่ให้ผมยิงแค่นั้นแหละครับ ผมก็ค่อยๆหาไก่ยิงทีละตัวสองตัว เอาครับ เอาข้าผมเข้ามาแล้วครับ นี่ครับ ตายไปแล้วหนึ่งตัวครับ มันยิงตรงไหนก็ตายครับ ปืนนี้คล้ายๆบาเลสนั่นแหละครับ แล้วก็ดีคือว่า มันยิงตรงไหนก็ตายจริงๆครับ
แล้วก็จริงครับ
แต่ ถ้าราคาแบบของแท้แบบว่าพวกถาวรก็ต้องไปซื้อที่งานตามบูธอะไรพวกนี้ครับ บาเลสก็ยิงตรงไหนก็ตายครับ แต่มันยิงปลาตีนไม่ตายแค่นั้นนะครับ ผมก็อยากผมก็มีอยู่บาเลสเห็นว่าคนมันรีวิวกันเยอะนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยจะรีวิว แล้วส่วนนี้มันมากันเยอะนะครับ ผมก็เลยหนีครับ อยู่ต่อไปตายแน่เลยครับ เห็นไหมสรุปเหมือนอะไรเลยครับ ไม่เป็นไรไปไปตุ๋ยก็มึงครับ รู้สึกว่ายศขีดนี่มันก็จะแรงใหญ่แล้ว หมานี่เก็บหมดเลยครับ สองตัวเลยครับ คุณได้ยินเสียงผมครับมันกำลังเดินขึ้นมาครับ
เราก็แดกแม่
นี่ครับคือวิธีเล่นมีดบางตอนนะครับคุณต้องจิกไปก่อนครับอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็จะจิกให้เลยครับ โอ้มันทำไมปืนมันแรงจังเลยครับ นี่ครับถึงตายตัวแรกนะครับ โอ้โห เสร็จไปแล้วเลยเรา อืมอันนี้ผมก็ตั้งไว้ห้านาทีก็พอครับ เพราะว่ามันมันมันยังไงวะ พูดไม่ถูกครับ ไม่ยิงครับ เอาหนีกันอะไรครับ นี่ครับ นะครับ ตูดบานเลยครับเห็นไหมครับโดนตุยอย่างกับอาบิครับ อืมคลิปแรกคลิปที่สองของผมขอเป็นคลิปนี้ละกัน อืมตายไหมไม่ตายสักทีโอ้ มันอย่างนี้มันต้องเก็บมันต้องเก็บอูยศดอกเข้ามาข้างผม เล่นทำไมครับมีดไม่ต้องเล่นครับห้ามเล่นมีดครับเล่นอะไรก็เล่นเลยครับ มันจะสร้างหนาสไนมาหาเพื่ออะไรครับ เอาครับเอาเอาไปแล้วครับ โอ้อยู่ไหนกันนี่ครับ โอ้ยศดาวมาเลยครับ โอ้โอ้โห ดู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 มันทำ
ไม่ทำไม่ทำ
ทำไมมีดมันเอามาเล่นกับผมได้
ไม่ได้ไม่ได้
มันอาจจะรำคาญนิดหนึ่งครับน้องมันกวนตีนครับ แล้วก็สื่อฟาร์มนะครับนี่คลิปที่สองก็ ถ่ายว่าไม่ไม่น่าจะเกินสิบนาทีนะครับ เพราะว่ากล้องมันไม่ไหวอะเวลาลงมันลงนานครับ เล่นอะไรครับไม่ต้องเล่นครับ ให้เล่นปืนครับไม่ได้เล่นมีดครับ อ่าบาเลต โอ้ซื้อกันมาจากไหนครับ อยากให้ผมเอาตัวตัวเก่ามาเล่นครับ โอ้ยิงไม่โดนครับ นี่ครับผลแห่งการยิงไม่โดนนะครับ ยิงไม่โดนสักกระดอกครับไม่เป็นไรครับ เห็นมันยิงไม่โดนไม่เป็นไรครับแต่อยากให้พวกเก็บไปก่อนครับ เห็นไหมครับ เวลาพวกเก็บคุณจะไม่ได้กินครับ โอ้เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว หมดแล้ว อันก็ อันนี้เราก็กลับมาด่านนี้อีกครั้งนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับเวลามันจะพอหรือเปล่า อันนี้รถดอกก็อยู่ข้างโน้นรถดาวก็อยู่ข้างโน้นนะครับ ผมก็มีรถขี่กระกากครับ โอ้ไม่กากครับ อาจจะเก็บได้ก็ได้ครับ
เป็นโปรก็ได้ครับ
สามนาที นี่แหละครับคุณอย่าโยกมากนะครับ มีคุณต้องดักต่อยอย่างเดียวครับปืนอย่าไปสู้กับมันมาก นั่นนะครับ มันจะไปโดปืนอยู่แล้ว ปึ๊บ โอ้ยทำไมมันเก่งจังเลย เราก็ไม่เก่ง
โอ้นางกับมือ
คุณยิงอย่างเดียว
นางเดียว
น้องก็พูดตาม จะพูดตามทำไม
ที่พูดจาพูดตามทำไม
พูดตามหาพระใส่น้ำจังหรือ
นะพูดตามไม่ได้จังหรือตายไปหนึ่งตัว
อืมตายแล้วครับหนึ่งตัว อืม <laughs> บาเลสโดนเก็บ
ห้าหนึ่ง
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
หมายเลขสังเกต ผมนั่นผมนั่นคือแผล
อืมเชแท็ก กาลิเนอ
แต่ผม
ร์ โอ้ ดูจากเสียง
ตัวสีเขียวใช่ครับ
ใช่เลยครับ อืม เออเออ
อืม แล้ว
อืมเฮดช็อต
ก็จะ
ควายครับมันมองผมไม่เห็นครับ
ควายครับมองหนึ่งครับ
ผม
ผม
เคครับเนียบเนียบเนียบสับสับตัว
เรียครับ
เออสล็อก
คือ เรา
ดูจากเสียง
มันจะเจอ
มาแล้วครับ
มาครับ
อืม ไม่ต้องเล่นครับ
นี่ครับ
อ้าวแล้ว
แล้ว
ยศดาวหายไปไหนครับ
แล้วก็จะดังไหนครับ
อุ้ย อืมอืม
นี่ ที่
เห็นแล้วครับ
เดียว
ยศดาวมีปืนอะไรมาเล่นอะไร
ก็จะมีปืนอะไรครับ
โอ
โอ้
ปืนเกียร์ครับ
้ เกียครับ
ตายแน่ยศดาวมีปืนอะไร
ตายใน ดาวไม่เป็นไร
เสียงโคตรเอ็กโคเลยกูเอามีน้องพูดให้
แต่ยังจะเพื่อนอยู่
อุ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยนี่มันเจอ
อืม ตายครับตัวตัวหลัง
ไม่ตายครับ
ไม่ต้องเล่น
ไม่
ไม่ต้องเล่นปืนเกม
ไม่ต้องมีเดียว
ยิงก็ไม่โดนกูโอ้โห
มี ดู
เวรเลย
มีเลย
โดนไก่แย่ง
มันไปแย่
อื
อืม
ม อืม
อืม
ครับ หัวแตกครับ ดาวหนึ่งโอ้โห ขีด สี่ขีดหัวแตกครับ เพื่อนคุณคุณจะอายไหมครับ อันนี้จบเซตนี้ก็คือจบเกมไปเลยแล้วกันครับ มียศดาวพาโหดนะครับ อ่า อืม ยศดาวโหดครับ เล่นบาเลนแล้วครับ ยศดาวเล่นบาเลนแล้ว อุ้ยอื้อหือ อย่ายืนเล็งเลยนะครับบอกให้ปืนนี้ ทุกปืนครับอย่ายืนเล็งนิ่งๆครับ คุณต้องหามุมแบบว่าแคบๆจริงๆครับแล้วคุณก็เล็งครับ นี่มุมนะครับเห็นมันถนัดเลยครับ มันก็เห็นเราแบบกว้างๆครับ ถ้าเรามาทางนี้นะครับแล้วเราก็ ตุ๋ยแม่ครับ ไม่ทันตุ๋ยครับมันโอ้โหเลยสามสิบวิโอ้โหเวนเลย ไม่เป็นไรครับ ช่างแม่งครับ แต่ก็ช่างครับผมไม่สนใจไม่แคร์ใครอยู่แล้ว ผมไม่หัวหัวไม่แตก โอ้ย โอ้ยโดนมันมันมันหัว